เมื่อคืนนี้เราก็นอนกันอยู่ที่หมู่บ้านปิโกนะครับ เมื่อวานนี้วางแผนจากตะกอคะนะว่าจะเดินทางไปให้ถึงทีผะแล แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ถึงนะครับ ก็เลยตัดสินใจนอนกันที่ปิโกหนึ่งคืนนะครับ ที่นอนของเราก็คืออยู่ด้านหลังที่เพื่อนๆได้เห็น ก็นอนริมน้ำนะครับ เมื่อคืนอากาศดีมากนะครับ นอนฟังเสียงน้ำทั้งคืน เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นวันปีใหม่ด้วย ก็เลยแบบเอาโรงฉายหนังเล็ก ๆ นะครับ มาฉายให้เด็กเขาดู แล้วก็ผมไม่ไหวก็เลยหนีกลับไปนอนก่อน ให้น้องเขาเก็บจอหนังนะครับ เช้านี้ก็ให้ทีมงานพี่เอกนี่แหละ แจกขนมเด็ก นะเป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้มาแบบทุลักทุเล
ขอสักคน นะ
โอ้โหแย่เลย
มืดเนาะ
ขอสักคนครับนาย
2 กิโล 4 ชั่วโมง
<laughs>
นายหลอกอีกแล้ว นายไรเดอร์อีกแล้วครับท่าน
ไม่มีลูกกับที่บ้านเลย
ก็เช้านี้ก็จะเป็นกิจกรรมการแจกขนมให้เด็กๆเขากินกันนะครับ
ไหนใครยังไม่ได้ขนมอีกไหม
แต่เด็กเยอะนะ
เด็กเยอะเด็กเยอะ
ใครยังไม่ได้ขนมครับ
ได้ทีหลังอะ
ใช่ใช่น่าจะ10หลังคาเรือนได้มั้งพี่ เช้านี้นะครับ กับบรรยากาศงามๆที่นี่แหละ ริมน้ำปิโกนะครับ นี่ครับข้างหลังพี่เก่งกำลังอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เก่ง ชูมือหน่อย โอ้ <laughs> ไปครับเดี๋ยวแจกขนมน้องๆกันครับ
ปีนี้ถือว่า happy มากได้มาฉลองปีใหม่
<laughs> มาฉลองปีใหม่บนดอยเนาะ
ดอย ใช่
ครับ
ปกติก็ อยู่ห้องนอน
อยู่ห้องนอน พอมาอย่างนี้ได้ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับพี่
ใช่ได้ดูบรรยากาศ
ผมอยู่ในป่ามาปีหนึ่งแล้วครับ
ถ้าเห็นเด็กๆก็
ตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมยังไม่ได้ออกไปเลย
โอ้นี่ข้ามปี
อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผม
วันนี้ก็เข้าวันที่4แล้วนะ โหสุด
ใช่ใช่
แรกๆก็ 70-80 โลยังพอมาได้หลายหมู่บ้านแต่พอมา 2-3 วันหลังนี่หมู่บ้านละ5 โล3 โลหมดว่ะ
เมื่อวานนี้หนักสุด2 กิโล 3-4 ชั่วโมง
ใช่ใช่
โอ้โห
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
ใครจะมาก็มา
แต่ถ้าหน้าฝนก็ถ้าใครจะมาแนะนำในรถเล็กๆเล็กๆยางหนาสเตอร์ใหญ่ แค่นี้มาได้แน่นอน เอาขอแค่นี้พอมาได้แน่นอน
ผมลืมนี่
โอ้โหไข่ทอดหมูย่าง มีน้ำพริกอีกน้ำพริก กะเหรี่ยงเนาะเผ็ดจริงๆ
สาวไปดอยกันแล้ว
นี่ครับกับข้าวเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวกินข้าวเช้ากัน
บ่าวเขารออะไรอยู่มั้งสาวๆไปไหนกันครับ
กลับบ้านค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
โอโลคีโบค่ะ
โอโลคีบน
เดินไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงเดินมาแล้ว
เดินมากี่ชั่วโมงลูก
มา4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
เดี๋ยวหมู่บ้านอยู่ตรงไหนวะพี่
โอโลคีบน เลยทีผะแหล่ไปเนาะ
ขนมไปกินก่อน
เดี๋ยวเอาขนมไปกินลายทางลูก
เดินขึ้นเขาไปเหรอ
พี่โอเล่ให้น้องไปก็ได้
ยอม
เดินไปเรื่อยๆนะครับสู้ๆ4 ชั่วโมงเอง ที่มากัน4-5 ชั่วโมง2 กิโล น้องกำลังจะเดินไปหมู่บ้านโอโลคีบน
ถ้าว่างมากอยากจะเดินรู้ว่าเขาไปยังไงนะอยากจะรู้
ใช่และทางมันต้องผ่านมอโพธะ ผ่านทีผะแหล่ แล้วก็ไปโอโลคีบนโอโลคีล่างทางนู้นอ่ะ
ลงมาทำไม่เงาพี่
4 ชั่วโมงพี่เอกคิดเอาดูเนี่ยโอ้โหไปแล้วครับเดินแล้วครับน้องๆเดิน
ชั่วโมงนี้ร้องโอ๊กเลยอ่ะ วันนี้ก็เนี่ยตามวิถีอะมาม่าบ้าง น้ำบ้างคือตามวิถีชีวิต วันนี้ก็ขี่โลเดียวพักนะ
วันนี้กินข้าวเช้ากันครับในเมนูแต่ละคนก็กำลังกินข้าว
ตอนนี้เหลือกับข้าวขุดกับข้าวที่มีกระแปงแล้ว
มีมาม่า
ก็น้ำ
พริกหมูปิ้ง แล้วก็ไข่เจียวเนยสด เดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าสู่ทีผะแหล่อีกประมาณ15 กิโลเมตรนะครับโห เมื่อคืนนี้นอนสบายเลยนอนฟังเสียงน้ำครับบรรยากาศดีมากไม่รู้จะไปได้กี่กิโลนี่แต่ว่าทางค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยากแล้วครับจะเป็นแค่ถนนที่มีแต่หินหินนี่เยอะกว่าดินด้วยเส้นทางนี้
ค่อยๆกันไปพี่
พี่เก่งนี่ชิวแตกไปแล้ว ผมนี่ก็ชิวหลุดไปแล้วเนี่ยเขย่าก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก เดี๋ยวทริปหน้าต้องแปลงใหม่ ทำเป็นรถทัวริงทำโครงเหล็กทำนู่นทำนี่ไว้ใส่ของข้างหน้าเลยน่าจะเปลี่ยน Xmax เป็น Xmax วิบากอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะสนุกดีแต่ถ้าได้ Forza ก็น่าจะดีนะครับถ้า Forza จะมาสนับสนุนให้ผมได้ลองใช้งานก็ยินดีนะครับ Honda นะครับถ้าได้มาลองแต่กอค่านี่คงจะได้ภาพสวยงามแบบ สุดในรุ่นอ่ะเดินทางกันต่อครับอีก15กิโลเมตรถึงหมู่บ้านทีผะแหล่ครับเส้นทางบรรยากาศยามเช้าของปิโกล่างปิโกบนนะครับ เลาะน้ำไปเรื่อย โอ้ ลื่นว่ะลื่นเฉยว่ะ
ค่อยๆค่อยๆประคองขึ้นไปนะ ชันมาก หมด สวยงามใจเย็น
ชันด้วยตรงเนี้ยชันแบบชันกึกๆเลยอ่ะพี่
พี่เก่งไม่ต้องขับเลยเปิดตัวได้เลย
พี่เก่งพี่น่าจะไม่ไหวอ่ะผมว่า
เปิดตัวเลยเพื่อความปลอดภัย
ต้องช่วยประคองทุกคนเลย เฮ้ยระวังระวังพี่แข็งเด้อแข็ง โอเคโอเค 500X คันแรกของโลกที่มาถึงนี่ได้ก็สุดยอดแล้วพี่เอา1 2 3อึ๊บเอ้ย เบรกไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราช่วยประคองแต่ว่าอย่าไปอยู่ข้างหลังเดี๋ยวหินมันจะกระเด็นอ่ะแบงค์ ค่อยๆอันนี้ขึ้นนะ
เดี๋ยวขาเบรก
ระวังหินนะพี่ข้างหลังอ่ะ โอเคโอเคแบงค์ได้แบงค์ ไปแบงค์เดี๋ยว แบงค์ไปเลยไปเลย ผมนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหมด โอเค โอ้ยนิดเดียว โอ้มาถึงนี้ได้ก็ สุดแล้วเนี่ย โอ้ย ดูครับชันยิบหาย ไปแล้วครับ
แล้วไปถึงเรือมันน่าจะ แล้วไปถึงเรือมันจบสวยเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่เป็นที่เนินนี่นะมันไปนาน
นี่หลักสูตรเรา เขียนนะดิรออะไรอ่ะ
ล้มเฉยเอกนัทสัน
จมหินลอยดิ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย หลุดทางน้ำมาแล้วครับเมื่อกี้ วิ่งผ่านน้ำตกกันล้มระเนระนาดนะตอนนี้ก็มาวิ่งอยู่ บน หุบเขาอีกแล้ว ค่อยๆเลาะภูเขาไปทีละลูกทีละลูกนะครับ เช้าวันนี้เราทำระยะทางได้ประมาณสัก น่าจะ500เมตรเกือบกิโลแล้วล่ะนะครับผ่านลำธารมา2ลำธารแล้วไม่แน่ใจว่าข้างหน้านี่จะมีลำธารอีกหรือเปล่านะตอนนี้กำลังจะลงเขาครับเป็นห่วงพี่เก่งมากเลยว่าแกแขนไม่ค่อยจะมีแรงแล้วดีนะที่กินข้าวเช้ากันอิ่มครับเมื่อเช้านี้ก็ได้มาม่าไข่เจียวไปใครที่มาเที่ยวดอยแบบนี้นะก็ต้องของหวานนะพี่ก้อยนะ ปีโป้ของหวานช่วยได้นะเวลาเหนื่อยๆแล้วก็เอาแกะออกมากิน วันนี้เป็นวันที่3วันที่4ของการเดินทางของเราแล้วครับยังอยู่ในป่าอยู่เลยนะ <laughs> 4 วันที่อยู่ในป่านี่ก็คือโอ้โหสนุกสนานครับเฮฮา ตรงนี้3แยกด้วยอันนี้น่าจะไม่ใช่ ทางมันจริงๆน่าจะอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเอกลงไปกันครับว่าลึกหรือเปล่า เพราะว่ามันต้องเช็คก่อนโอ้โห ลึกอยู่ ขาเลยเหรอ
มันต้องช่วยดันมาเดี๋ยวรถพี่อ่ะ
ต้องช่วยกันดันเนาะ
ไปเลยเดี๋ยวช่วยประคองหลังให้ เดี๋ยวเสียบเลย
เฮ้ยชน
ดับเครื่องก่อนเสียบแค่ให้น้ำพ้นน้ำเดียว เข้าไปในล้อเลยพี่แย่ไปเลย
เดี๋ยว
ขึ้นมา
นี่แม่งเข้ามาอีก
ไป ถ่ายไม่เป็นไรพี่ของถ่ายไว้ ไป ไป โอ้ โอ้แล้วโอเค พอแล้วโอเค โอเคโอเคลงเลย รถเล็กมันดีอย่างนี้นี่เอง
อะไรวะเนี่ย
เห็นนี่มาไหม อะไรเงี้ยมึงต้องสู้เขามึงจะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยกลับบ้าน
ความหายใจความหายใจ
เอาไม่หน่อย
ความหายใจ
ตื่นตื่นตื่นต้องตื่น
มึงจะมานอนไม่ได้แล้วมันอีกลึกนะปะโถ เอ้ยไปแล้วเดี๋ยวแม่ก็ติดเดี๋ยวมันอารมณ์ดีแม่ก็ติด
เราต้องกลับให้ได้พี่
เดี๋ยวมันต้องกลับได้อยู่แล้วถ้ากลับไม่ได้ผมก็กลับกันไม่ได้พี่
โอเค
มันต้องกลับได้อยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอก
เชื่อมั่นในฝีมือช่างเอก
เสียป่ะ
สองห่อเพราะว่านี้มีสาม
แม่ครัวทำกับข้าวแล้ว ทำอะไรอ่ะ
ต้องมาม่าเถอะ
ต้มมาม่า
เสบียงสุดท้าย
ไม่ได้ถึงน่าจะกิโลหนึ่งได้ไม่รู้ ที่เรามาจากเมื่อเช้ากินข้าวเสร็จ
โอ้ ประมาณโลเดียวแค่นั้นแหละ
ได้เนาะ เราประมาณโลหนึ่งนะ
ได้โลเดียว ไม่เป็นไรก็
ไม่ได้ก็ต้องไปด้วยกันกลับด้วยกัน
เอาไปด้วยกันอ่ะ ไม่ได้ก็นอนนี่
<laughs>
อย่าไปซีเรียส
โอ้ยน้ำเข้า
ถ้าเซ็นเซอร์ขาตั้งมันต้องไม่ติดเลย
ใช่มันเป็นนี่แหละผมว่าเรามองกองอากาศอะเวลารถอะน้ำมันเข้ากองอากาศอะ
ในหัวฉีดอะพี่
มันไม่มีแรงดันออกมันดับทันทีเลย
มันดูดเข้าไป
ไม่ได้มันดูดเข้าไปแต่กองอากาศมันกองน้ำได้นะนึกออกใช่ป่ะ
เพราะว่ากองมันอะน้ำตอนถอดใช่ป่ะคือน้ำมันไหลออกมาหมดเลย
ก็ไม่ยากถ้าเดางั้นก็ตัดเซ็นเซอร์ขาตั้งต่อตรงเหมือน NMAX ไปเลย
ลองเอาน้ำกรอกไปเดี๋ยวถ้าเซ็นเซอร์ขาตั้งมันต้องไม่ติดเลย
เพราะว่า
น้ำเข้าแน่เพราะ
มันกดไม่ได้เลย
มันไม่แชะใช่ไหม
มันต้องไม่แชะเลย
อันนี้มันแชะเลย
มันแชะ
แบ่งกันกินไปก่อนต้มโจ๊กกับมาม่า
เรางีบเยอะนะเราไม่รู้อ่ะ
มาม่าแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่รอน้ำ
ไอ้ไม้เกียร์ใส่เลยไหม
ไม่เคยกินมาก่อนเลยครับมาม่าผสมโจ๊ก ทุกยี่ห้อรวมกันลงไปแบบเนี้ย นี่มีผักชีใส่ด้วยเห็นไหม
อยู่บ้านมีโอกาสได้กินไหมพี่เก่ง
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ถ้าเราไม่ได้มาทริปนี้นะเราจะไม่ได้กินแบบนี้เลยในชีวิตเรา
ถ้าเราไม่มาที่นี่รถก็ไม่ช้ำด้วย
เลยให้เปรี้ยวเลย
ในชีวิตเราจะไม่ได้กินอาหารแบบนี้อร่อยนะอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ มันคือโจ๊กผสมกับมาม่า
ทุกยี่ห้อด้วย
ทุกยี่ห้อด้วย
ที่เรามีในตอนนี้
ทุกรสชาติ
มันอร่อย
ไม่ใช่มันไม่มีตัวเลือก
เนี่ยขอดกันเลยเห็นไหมขอดถ้วยขอดกระมังเลยกินดิ
หมดทุกหมดเกลี้ยงอ่ะ
อร่อยอร่อย รสชาติดี
แซ่บมาก
ยังไงบ้างกินข้าวปลา
ไม่มีตัวเลือกก็ต้องกินอ่ะ
<laughs>
พร้อมไข่ร่วมสาบานอีกหนึ่งฟอง
เดี๋ยวรอ8 คนไม่ต้องเชื่อเลย
8 คน
ต้องดับเครื่องแล้วเปิดจะได้ดูถ้าจะดูอ่ะ ดับเครื่องก่อนดีกว่าพี่ ถ้ามันติดได้มันน่าติดได้แล้วอ่ะ
แข็งทะลุไปแล้ว
ก็ฟังเสียงก็รู้แล้ว
ปอกแป๊กปอกแป๊ก
ก็คุยไปแล้วก็เรียกว่าเรียบร้อยไปแล้วไม่รู้กับก้านนะเสียงนั่งโบ๊ะงั้นน่ะ
ปึ๊บ
เอกฝากนี่หน่อยมันไม่มีที่รับ
ได้พี่เนี่ยไปเลย ผมเนี่ยไปข้างหลังไม่เห็นแล้วไม่เห็นผมลงที่ไหนอะ เพราะผมรู้อะน้ำความร้อนความเย็นอะมันมีผล
ดันอย่างเดียวเข็นอย่างเดียวเนาะทีนี้
เข็นแล้วก็ลงเนินก็ปล่อยไหลไปไม่ทิ้งพี่หรอกพี่ไม่ถึงผมก็ไม่ถึงอะ
ตอนนี้ต้องลากละ โอ้ แข็งทะลุไปแล้ว Xmax โอเค <laughs> ต้องลากได้นะพี่เล่นะ โอเค ขี่ไม่ได้ก็ลากเอา ไปแล้วครับพี่เล่ ครับ ไปเรื่อยๆครับ โอเค ไปครับไป ไปพี่เล่ไปเลยเดี๋ยว ได้ครับได้ เดี๋ยวผมดันช่วยไป ไปเลยครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่บนยานแม่แล้วครับทริปนี้แปลกหน่อยนะพี่ เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์นะครับดูนะครับ ว่าเราจะเอายานแม่ไปรับใครติดตามดูได้เลยนะครับว่าเราจะเอายานแม่ไปรับใครนี่ครับ มาแล้วมาแล้วดีใจหน่อย
มาแล้วครับ เย้ รถมารับเราแล้ว โอ้
เป็นไงครับ ต้องเรียกยานแม่มารับเลยนะครับ
คิดว่าจะไม่ได้รถซะแล้ว
ไม่ได้ก็ต้องได้
ขอบคุณ
ไม่ไกลประมาณ
รถมาแล้ว สุดยอดตะกอคะทีผะแหล่ทริปนี้
อาการเป็นยังไงครับ
แข็งทะลุ
แข็งทะลุ
ก้านงอแข็งทะลุ
ก้านงอก้านแข็งทะลุ
น้ำมันเครื่องออกไปหมดแล้ว
นี่ครับรูยิ้มเลยครับนี่รูนะครับอาจจะมองไม่เห็นแล้วนี่อีกรูนะครับ แรงทะลุแรงทะลุดอยครับการทะลุไปเลย
จะรู้เลยอ่ะ
นี่แรงทะลุดอยเลยพี่
ใครจะเป็นผู้สนับสนุนทริปนี้นะครับช่วยเรื่องแข้งกับเรื่องรถให้ด้วยนะ โดเนทด้านล่างได้นะครับช่วยรับบริจาคนะ
ตอนนี้
ทริปนี้น่าจะหนักมากเลย
หนักครับทีมนี้หนักครับ
ตอนนี้เครื่อง
หมดเลย
หมดเลย
น่าจะ20,000น่าจะอยู่แน่
20,000นะครับถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ดูอยู่นะครับก็ ใต้คลิปนะครับผม <laughs> ช่วยได้
โอเคครับผม
สนับสนุนเล็กๆน้อยๆได้
โอเคครับผม
อันนี้เป็นสร้างอ่ะ
มาแล้ว หนึ่งสองสาม โอเค พี่ใส่เกียร์ให้น้องด้วยนะเดี๋ยวเข้าไปปึ๊บ เข้าเกียร์ ดูเอาแล้วกันครับใครจะตามรอยนะ บอกโอ้โห สะพานเหรอเนี่ย
สะพานพี่มันข้ามได้รถเล็กข้ามได้
อุ้ย
สะพานเลยเนี่ย
ผมลองแล้วใช้ได้ใช้ได้
โอ้โห โอ้อันนี้ยากว่ะ
อันนี้ไม้หนาอยู่แล้วใหญ่ไปได้
อุ้ย
ขึ้นเลยพี่ไปถ่ายคลิปนู่นอยู่500เรา
ขึ้นบนเหรอ
ขึ้นเนี่ยขึ้นต้องขึ้นเดี๋ยวแล้วล่ะไปเลยขึ้นได้มันแข็งแข็ง
ไปเลย ขึ้นสะพานไปเลยแบงค์
แบง
งงแบงค์บอกกูอีกแล้ว
จะไปอย่าลงน้ำเลยเดี๋ยวลำบากคนเดียวคนเดียว หมามันแข็งหมามันแข็งอยู่มันดามมาเยอะ
ตัวเปล่าแล้วมันโอ้โหดูวิวครับ คือรถมันโยกนะผมพยายามจับกล้องให้มันนิ่งนะ อุ้ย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  โอ้โห
น้ำเงามาก็
Give you my
ว่าเขาอยู่
มาแล้
jacket, think I'm the perfect guy.
ว
Barely know you, but all that's on my mind is the feeling of you and I. I get ahead of myself sometimes. How did one night become a whole damn week? All the red flags I didn't wanna see.
ไม่รู้เร่งไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ว่ากองมันตันฝุ่นหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นรถดีกว่าครับน่าจะเรียบร้อย มีส่วน
อุ้ยมันเร่งไม่ไปนะพี่
ครับน่าจะไปแล้วล่ะ
ใช่ไหมไป เดี๋ยวช่วยดัน
คัดมันไม่ไหว
เป็นไงพี่เอก
คัดไม่ไหวแล้วพี่
ยอมแล้วเหรอ
ยอมแล้วยอมแล้ว ไม่ยอมไหวแล้ว
พักเท้าขึ้นหน่อยได้ไหม
เสยขึ้นไปกลางเลย
เอกยังยอมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่คัดไม่ไปไม่เอาด้วยแล้ว มันร้อนจัดไง
วางทับได้เลยไม่ต้องกลัวไป
เลย อีกหน่อย
เดี๋ยวต้องขึ้น
ซอยเขียวร้อนนะ
ยกพี่บังยกเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
ติดอะไรอ่ะ
ท่อมาอย่าให้พัดท่อเดี๋ยวท่อ โอเค
ไม่ขึ้นแล้วติดรถพี่ข้างใน
ไม่เป็นไรดันเข้าไปได้พี่
ขึ้นเหยียบเลยขึ้นเหยียบโอเคเหยียบเลยโอเค
โอ้โหพี่เ
สูงมากอ่ะ เราน่าจะไปยอดเขายอดนู้นแน่เลยพี่เห็นทางริบหลีริบหลีอยู่โน่นน่ะ โอ้โหนี่มัน เราอยู่บนเขาเลยเนี่ย ไม่รู้คนขับจะพาเราลงไปทางไหนโอ้โห
เรื่องไว้ตรงนี้
เอาเรื่องไหมโอ้โหโคตรงามอ่ะ เนี่ยนะครับเสน่ห์ของอมก๋อย
ดอยที่ไม่น้อยคนที่จะได้เห็นได้ยิ่งกว่าน้อยอีก
น้อยอย่าว่าน้อยคนเลยมันน้อยจริงๆ วันนี้เราก็ได้กินข้าวร่วมสาบานกันแล้วนะ
รวมกันพังเลย
รวมกันพัง 1 2 3
ไม่ได้พกผ้าที่ลงมา
โอ้โหโคตรงามเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละความสวยประเทศไทยที่น้อยคนนะครับจะได้เห็นประเทศไทยในมุมแบบนี้ ใช่ไหมถึงแม้รถพังครับ แต่แน่นอนเราทำให้คุณได้เห็น
ไปทุกที่สโลแกน
ไปทุกที่ ถ้ารถไม่พัง ถึงพัง
<laughs> เฮ้ยได้
เราก็หารถชาวบ้านเพื่อจะเอารถกลับให้ได้
ไอ้เนี่ย
รถพังครับ รถดีไม่สำคัญเท่ามิตรภาพดีๆครับ
ใช่เพราะว่าทีมเรามันคือทีม
ใช่ไหม แต่ทีนึกก่อนมันมีทีมอะไรวะพี่
<laughs> ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์กดีๆครับทีมเวิร์กดีๆครับไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่เราไปได้หมดครับ
ทีมเวิร์กทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
เราไม่ต้องไปบอกว่ามันลำบากแน่นอนคำว่าดอยมันลำบากอยู่แล้ว
Wide awake, pretend I'm still asleep. Feel so fake with you right next to me. We should say it out loud. There's no way in hell this works out.